โธ่ของเมืองเมืองนั่นนะครับสปะสเปดครับผม สวัสดีครับ ผมปู่จันลองใหม่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวในชุมชนชาติพันธุ์ไตเมือง คนพื้นเมือง คนเมือง คนเมียง คนเมือง หลายๆคนอาจจะงงครับว่าเขามาอยู่ในวัดทำไมนะครับ คือวิถีของคนเมืองเขาเนี่ยนะครับ ก็คือผูกพันกับวัดมาโดยตลอด นี่
แต่แล้วเจ็ดจันนี่ก็คือเป็นความเชื่อว่ามันกัน
กันสิ่งชั่วร้าย
สิ่ง ชั่วร้ายก็ได้
อ๋อแต่ต้องเป็นเจ็ดจันตัวอัน
เจ็ดจัน
วิถีแบบเมียงเมียงเมนูที่ขาดได้คือลาบจีนท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นลาบควายป่อใจขา
ลาบควายขมอยู่อ่ะขมอยู่
ขมเลี้ยวขมเลี้ยวแน่นอนเนาะ
ขมอยู่แน่นอน
ใจขาหน้าควายตัวเมีย เวลาลาบมันมีน้อยเนาะมากำนุนเปิดได้กินอ่ะกินบอกได้กินบอกที่มันเปิงนะครับ ลายชาติพันธุ์ครับที่มาอยู่บนเสื้อผืนนี้ครับเป็นเสื้อคลุมตีงดงามเลยทีเดียว นี่ใส่ละหล่อใส่ละเท่ใส่ละเจิงเจิงแบบคนเมืองครับเท่แบบคนเมืองครับ <laughs>